สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ พี เค Way to Go Channel นะคะ กลับมาแล้วนะคะ วันนี้แก้วมาทำคลิปหวานๆเพื่อต้อนรับ Valentine Day ที่จะกำลังจะมาถึงนี้เลยนะคะ ก็คือวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้เอง วันนี้นะคะแก้วก็จะมาพูดถึงประโยคหวานๆค่ะ ใครที่มีแฟนอิตาเลียนหรือกำลังคุยๆกับผู้ชายหรือผู้หญิงอิตาเลียนก็ตามนะคะ ก็วันนี้แก้วมีคำหวานๆเอาไว้หยอดเขาเอาไว้บอกเขาในวันวาเลนไทน์ที่จะถึงนี้นะคะ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ และกด subscribe ช่องนี้ด้วยนะคะ สำหรับคำแรกเลยค่ะ ประโยคแรกเลยก็คือเป็นประโยคคลาสสิกนะคะ ก็คือจะบอกว่าฉันรักคุณนั่นเองก็คือ ti amo ti amo นะคะ ti amo ก็แปลว่าฉันรักคุณค่ะ อันนี้เป็นคำแบบว่าจริงๆคำนี้พูดได้ทุกวันนะคะ แต่ถ้าใครที่อาจจะไม่ค่อยได้บอกรักแฟนนะ ก็ก็บอกตอนนี้ได้นะคะคำว่า ti amo ฉันรักคุณเนี่ยมันใช้ได้สำหรับไม่ใช่ทุกคนนะ ใช้ได้กับแฟนหรือคนรักเท่านั้นนะคะ ถ้าเราไปบอกแบบ ti amo กับแบบปู่ย่าตายายบางทีก็อาจจะแบบแปลกนะคะ ฉะนั้นคำว่า ti amo เนี่ยสำหรับคนรักนะคะ แนะนำว่าสำหรับคนรักเท่านั้นค่ะ หรือว่ากับลูกๆนะคะ อันนี้ก็ได้นะคะสำหรับคำที่สองนะคะ mi piaci molto mi piaci molto คำนี้เนี่ยจะค่อนข้างใช้คำว่าอะไรดีอ่ะ ก็ประมาณว่าฉันชอบคุณมากๆนะคะ ฉะนั้นมันอาจจะ soft ลงมานิดนึงสำหรับความรู้สึกแก้วนะ คือ ti amo คือแบบฉันรักคุณ แต่ว่า mi piaci molto เนี่ยคือแบบฉันชอบคุณนะ อาจจะเป็นการสารภาพรักในวันวาเลนไทน์สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มคุยกัน เริ่มมี relationship กันนะคะ อย่าอาจจะยังไม่อยากพูดถึงแบบโหฉันรักคุณนะ แต่ว่าอย่างน้อยก็ไปบอกว่าฉันชอบคุณได้นะคะ ประโยคถัดไปเลยนะคะ Ti penso sempre Ti penso sempre Ti penso sempre ประมาณว่าฉันนึกถึงคุณอยู่ตลอดเวลาเลย ฉันคิดถึงคุณตลอดเวลาเลย Ti penso sempre นะคะ ก็เป็นประโยคง่ายๆ ที่เราอาจจะจำได้ง่ายๆเลยนะคะเวลาฉันแบบว่าเออฉันคิดถึงคุณตลอดเวลาเลยนะ ก็บอกคำนี้กับเขาก็ได้นะคะ หวานดี ต่อไปค่ะจะเริ่ม advance ขึ้นสำหรับคนที่แบบอาจจะคบกันมาแล้วสักระยะหนึ่งนะคะ ก็เอาไปเลยจ้ะสาว เราต้องแบบว่าผู้หญิง สองพันยี่สิบสาม แล้วไปเลยค่ะ Sono tutto tuo อันนี้นะคะเป็นคือเขาจะมีสองแบบคือ sono tutto tuo and sono tutto tua สองคำนี้ต่างกันแค่ตัวกับตัวนะคะ คือถ้าผู้หญิงเป็นคนพูดก็คือ sono tutto tua นะคะ แต่ถ้าคุณผู้ชายเป็นคนพูดได้กับผู้หญิงอิตาเลียนก็คือ sono tutto tuo นะคะ ก็คือแปลว่า I'm yours ค่ะ ก็คือฉันเป็นของคุณอ่ะ ก็มีความแบบหยอดแบบ อืม อ่ะ สาวเราต้องหยอดค่ะ อีกคำเลยก็ที่ advanced เหมือนกันก็คือคำนี้คือ tu sei mia vita Tu sei mia vita ซึ่งแปลว่าคุณคือชีวิตของฉัน you're my life โอ้ พูดเองเขินเอง คือจะบอกว่าคำพวกนี้แก้วเคยใช้กับแฟนมาเกือบหมดแล้วนะ ซึ่ง แฟนเขินมาก แฟนมีความแบบ โอ๊ยอย่างเงี้ย แต่ก็คือโอเค เราก็เขินเองด้วยเวลาเราจะพูดอะไร เพราะว่ามันก็เขินเนาะ แต่ว่าการแสดงความรักกันเป็นสิ่งที่ดีนะคะ ก็อย่าลืมไปใช้นะ ต่อไปค่ะ Giorno e notte penso solo a te อีกครั้งนะคะ อันนี้ยาวนิดนึง Giorno e notte penso solo a te แปลว่า days and nights I always think about you ค่ะ คือก็ประมาณว่าทั้งวันทั้งคืนฉันเอาแต่คิดถึงคุณ อืม อืม สาว เรารุกมากจริงๆ ต่อไปค่ะ ก็อันนี้เป็นคำแบบน่ารักน่ารักนิดนึง Voglio essere sempre con te Voglio essere sempre con te Voglio essere sempre con te นะ ความหมายก็คือฉันอยากจะอยู่กับคุณเสมอเลย ฉัน I always want to be with you ก็ อืม ก็นะ ก็แบบว่าอ้อนๆหน่อยอ๋อ Voglio essere sempre con te amore เออก็เอออ้อนไปว่าแบบฉันอยากอยู่กับเธอตลอดเวลาเลยอ่ะ พี่ชาย <laughs> ใส่ใส่จริตเข้าไปนะ ผู้หญิงเรามันต้องมีจริตนิดนึง เออ แบบว่าอ้อนนิดนึงนะคะ เขาก็ชอบให้เราอ้อนเราก็อ้อนไปค่ะ ประโยคสุดท้ายนะคะ วันนี้ค่ะ ก็คือ con te voglio invecchiare con te voglio invecchiare คือแปลว่า I wanna grow old with you นะคะ ใครที่เคยได้ฟังเพลง I wanna grow old นะ คือเพลงมันแบบว่าค่อนข้างที่จะซึ้งและค่อนข้างที่จะแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะโรแมนติกมากๆเลยนะคะ คำนี้แก้วเลยเอาไว้สุดท้ายเพราะเป็นคำที่แก้วรู้สึกว่าโรแมนติกมากๆ ก็คือเหมือนประมาณว่าฉันอยากจะเติบโตไปพร้อมกับคุณเหมือนเราอยากจะเราเห็นคนนี้ใน plan ของเราในอนาคต เราอยากจะให้เขาและเราเนี่ยเติบโตไปด้วยกันในอนาคตนะคะ ก็เป็นคำที่ค่อนข้างลึกซึ้งนะสำหรับแก้วนะคะ แล้วก็เป็นคำที่ แก้วรู้สึกว่ามันมัน deep นิดนึงนะคะ ซึ่งถ้าใครอยากจะใช้ จัดเต็มค่ะสาว เรื่องความรักไม่มีอะไรถูกไม่มีอะไรผิดนะคะ เราสามารถแสดงออกถึงความรักได้เสมอนะคะ และนี่นะคะก็คือประโยคที่แก้วนำมาแชร์นะคะในการที่เราจะบอกรักคุณแฟนหรือคนที่เรากำลังคุยคุยอยู่ที่เป็นคนอิตาเลียนนะคะ ไม่ว่าจะผู้หญิงหรือผู้ชายแก้วว่ามันใช้ได้หมดเลยนะ แนะนำนะคะว่าใครที่ยังพูดภาษาอิตาเลียนไม่ได้ก็ฝึกฝึกประโยคที่แก้วบอกเนี่ยแหละค่ะ ก็แก้วก็ยังไม่สามารถพูดอิตาเลียนได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ สามารถฟังได้พอได้แล้ว แต่ถ้าจะให้พูดแบบว่า โอ้โห ฟัง native speaker พูดเลยก็คือแก้วก็ยังทำไม่ได้ แต่แก้วก็ฝึกประโยคแบบนี้ไว้บ้างนะคะ ไว้หยอดแฟน ก็ขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุขมากๆนะคะ ในวันวาเลนไทน์ซึ่งเป็นวันแห่งความรักนะคะ ไม่ว่าจะมีแฟนหรือไม่มีแฟนคุยอยู่ความสัมพันธ์ complicated whatever นะคะ ขอให้เรารักตัวเองให้มากที่สุดนะคะ ให้ทุกคนรักตัวเองให้มากๆนะคะ แล้วไปเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ